อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาชมวิธีสร้างบ้านนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ เข้ามา ไล่ว่าบ้านหนึ่งหลังนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ เฮ็ดแบบทันสมัยเขาเฮ็ดแบบไหนกันนะครับเด้อเอาตามพ่อใหญ่หนวดหงอกมาเลยนะครับเด้อ หาแนวไปซี่กันครับ อันอันไหนเป็นรัดข้อเนาะอันไหน <laughs> เอาเอาหาเล็กไปซี่กัน อัน อันไหนเป็นอันไหนเนาะครับเฮียดเฮียนนี่ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังเนาะครับนี่เล็กตัวนี้
ข้อสอง
อ๋อเป็นรัดข้อนะครับเด้อ
ข้อสอง
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะพ่อ
สวัสดีครับ
เออเออ
อ่าสร้างเห็นเพื่อนเออ
เอาเอาบัตรบัตรที่นี่ไอไอตัวตัวว่างไกลๆลงมาเงาๆนี่ตัวยังครับนี่
เออจันทัน
จันท่านบ่ครับภาษาลาวเอิ้นยังครับ
ภาษาลาวเอิ้นสยัว
อ๋อนี่สยั่วนะครับเด้อ อันอันอันแล้วแล้วตัวที่สิงิ่งแผ่นหลังคานี่ตัวยังครับ
เอิ้นแปร
แปรอันบ่ครับเอิ้นขาวอันบ่ครับ
เออภาษาลาวเอิ้นขาว
เออเนี่ยนะครับว่างง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ สร้างเพิ่นก็ยากพ่อใหญ่หนวดก็มาอุ่นหัวนะครับเด้อเอาเอาไปบ่ายให้แน่ครับไปบ่ายผมจะครับแน่ เอาไปบ่ายท่านผู้ชมเนี่ยเออ
ไป
ก็เฮ็ดมือเดียวนะครับเด้อสร้างสุดนี่เฮ็ดบ่รอรอแล่ๆนะครับเด้อ อันนี้เขากำลังเฮ็ดสีหนาบ่ครับเนี่ย
เออจริงๆนะ
อันนี้บ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ กว้าง กว้างห้าเมตรยาวแปดเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับทำ แบบไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่รัดคอก่อนนะครับ รัดหัวเสานะครับ แล้วก็ตั้งตัวด้านหน้าขึ้นมาแล้วก็ทะแยงมุมมาลงมาข้างหลังนะครับ เออข้างข้างหลังนี่ยื่นเท่าไหร่ครับนี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังยื่นออกจากเสาเท่าไหร่ครับนี่
นะ
ยื่นออกจากเสาหลายไปเลยครับข้างหลังนี่
แปดสิบเซน
แปดสิบเซนนะครับยื่นข้างหลังแปดสิบเซนนะครับ
หน้ามีดหนึ่ง
ด้านหน้ายื่นเมตรหนึ่งนะครับผม
นี่พวกนายอีก
อ๋อก็จะมีมุกหน้าอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่เสร็จยังสวยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขึ้นโดรนก่อนนะครับ แปรใช้แปรสำเร็จนะครับท่านผู้ชมครับ อันรัดข้อไส้เล็กไอ้ซีที่ครับ
เนี่ยสี่คูณสอง
อ่าสี่คูณสองนะครับรัดคอนะครับ ส่วนสยั่วนะครับสยั่วไส้เล็กสามนะครับ เอ่อสามคูณนิ้วครึ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับอุปกรณ์นะครับ เตะเสาให้ตรงกันก่อนนะครับแล้วค่อยใส่รัดคอ นี่นะครับ ตัวนี้คือข้าวนะครับ ตัวนี้ทำสยัว ตัวนี้คือแปรสำเร็จนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ แปรสำเร็จนะครับ ครับหลังจากที่พ่อใหญ่หนวดพาชม การ สร้างบ้านนะครับทำโครงหลังคานะครับ หลังจากที่พาดูชมวิธีทำนะครับ กับมีเหล็กรัดคอนะครับรัดหัวเสานะครับแล้วก็สยัวนะครับแล้วก็ แปรหรือใส่แปรสำเร็จนะครับ ต่อไปเพิ่นกสิขึ้นตอนการมุ่งนะครับการมุ่งเดี๋ยวพบกับพ่อใหญ่หนวดงอกตอนหน้านะครับท่านผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่อีกตอนหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ